แต่สุดยอดแล้วว่า ไม่เพิ่นห่อไข่ใส่ขวดมา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ว่างงานครับผมล้างรถกัน อยู่ที่ซุ้มของทีมงานหกล้อยโสธร วันนี้เรามีพระฤาษีมาล้างรถช่วยนะ ไหนขอดูหนวดเข้าพระฤาษีหน่อย โอ้โห โคตรเสือ นี่ <laughs> ล่างกันมันคือกันนั่นเน่
ไม่ จับทะเลซักเนาะ
ล่างเทื่องมาก่อนตัว
นี่ถูอะไรกี่ไข่ซื้อ
นี่เหยียบเก้าอี้นี่เหยียบเก้าอี้ เอาเก้าอี้ไปตั้งแล้วก็เหยียบล้างข้างบนลงมาข้างล่าง
เกินไปพะนะดิ
พระฤาษีเนี่ยอยู่ในถ้ำไม่เคยล้างรถ อ่ะถูถูถู นี่คันนี้เป็นรถของเสียตู่นะพี่ตู่ เพิ่งไปเปลี่ยนยางมานะ โฆษณาไม่ต้องโฆษณาให้ไหมนี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ได้สปอนเซอร์ใช่ไหม <laughs> อันนี้มันนั่นนี่พอได้ ไปซื้อแฟบมาไหม
อืมนี่สุดยอดแล้ว
ยี่ห้ออะไรโอโม
อย่าไปใช้อย่าไปใช้ดี
<laughs> นี่แหละครับรถใช้งาน ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยล้างนี่ครั้งแรกครับผม <laughs> ดูจากสภาพแล้วนี่จะน่าจะเป็นครั้งแรก นี่ครับใช้งานมา วันนี้ล้างรถกันครับไม่มีงาน นี่ทีมงานว่างงานครับผมวันอาทิตย์ พลังใบ
วันอาทิตย์วางยาวเลย
พลังใบครับผมวันนี้ โอ้ยบ่ผสมไม่ซีมเนาะพระฤาษีก็ได้ ผสมกินแต่ของวันนี้ไหม
โอ้ยหมอท่านได้เดือด
ยาว
อืม
ครอบหมอแม่นาคไปอยู่
บ่
เปิดหมอว่าไรแม่นาคหนี เปิดได้ไวหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้มึงล่างไปโดนของมึงเลย
มองสิสั่งกระบาดอะขนาด
คันนี้กี่ปีแล้วพี่พี่ตู่
เกือบสองปีแล้ว
กี่งวดแล้วนะ
ไม่รู้ไม่ได้นับ
ไม่ได้นับ เกือบสองปีแล้วเนาะ
เกือบสองปี
นี่ดูรถสภาพสองปี ยังกิ๊กกิ๊กอยู่ ปกติถ้าเป็นสีขาวนี่ อันนี้ดำหมดแล้วนี่ ตรงเนี้ยตรง
อันนี้ไม่ไม่ปกติอะ
อันนี้ไม่ปกติ
โอ้ก็ฉีดน้ำหมดสิคุณ อุ้ย
เกินไปหัวนะ
โอ้ยนี่แหละนายนายนายพระฤาษีล้างรถเป็นสี
อีกเยอะ
พระฤาษีโอ้
โอ้ยอย่ามาบ่ายน้ำ
ฉีดน้ำใส่คนดูอุ้ยถูเลยไปไหมไอ้ไอ้ดู จับแฟบถูเลยไปไหม
ซักแหงซักแหง
เบิ่งเบิ่งไป เบิ่งที่สีไหน
แต่ร้านเรากูไปน้อย แก้วไปมาโอนกันเลย
นี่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 
วิ
นี่
ตบปากแล้วมัน
ไปไปอุ้ยสิไล่ไปเที่ยวช่วงหรอก เอาหูเข้าตาได้บาดนี่
เต็มเต็มคุ้มตาเลย
หัวอย่างว่า
ครับเต็มคุ้มตาเลย ข้างล่างข้างล่างนี่นี่
เดี๋ยวไหลเป็น
นี่ไหม
จะไล่เป็นร่องไปที่ละก็สิกลับมาอยู่ ใจเย็น
ล้างให้ด้วยนะ ล้างข้างขาวด้วยนะ <laughs> เออ ฝนตกเพิ่งหยุดนะฮะ นี่เรามาดู พระฤาษีล้างรถกันต่อแล้ว วันวันนี้ไม่ไม่ได้อยู่ในถ้ำเหรอครับ
บัว
เอา
เขาไล่ออกมา
<laughs> อะไรวะ ลูกประคำไหมคือปวดได้ลูกประคำนี่ยกข้อไหม
โอ้ โอ้ย อย่างน้อยก็สี่ห้าห้าแสนนี่
ไอตัว ลูกประคำมันก็ปวดแท้พระฤาษี
ยังไม่ได้ก็ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้เลย อย่างนั้นก็สี่ห้าแสนดี ยังไม่ได้ก็ไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ก็ไม่ได้เลย มันมีประวัติดิ
ล้างล้างอันนี้ต้องใส่ถุงมือนะไม่ใส่ถุงมือไม่ได้นะสเตนเลสบาดมือ
เดี๋ยวบาท
ถูนี่ มีถูเลยนี่เออ
กูจะมันตาดีเนาะ
ถูให้มันสุดนู่นก่อนมันจะไม่ไม่หลงถูเส้นนี้เส้นเดียวเนี่ยให้มันสุดนู่นก่อนมัน นี่แหละอยู่แต่นี่
ผู้หนึงบอกอะไรขึ้นเทิงผู้หนึงบอกอะไรล่าง
ไม่ใช่มันจะได้ไม่งงไง นี่แหละเอาพระฤาษีมาล้างรถเป็นสีละ
หาเด็กๆมาลงหน้าหนาท้องดีล่ะ อุ้ย
<laughs> นี่ครับสภาพรถ เกือบ สองปีแล้วนะครับคันนี้ คันนี้จะออก ที่หลังคันของผมเลย สภาพการใช้งานแผง ภายในก็จะมีรอยถลอกตามการใช้งานนะ
เกมเกมได้ไหม
เคลมได้ไหม
ครับ
ข้างในนะพี่
ครับผม
เดี๋ยวผมจัดการให้
สีถลอกเลย
คือต้นหาต้นตาเว้ย
พี่ไม้ไผ่อะพี่ ไม้ไผ่ขายไหมไม่ ไม้ไผ่กอยโตะ โอ้ตัวที่เด็ดเลยเนี่ย
เห็นเลยวะ
นี่อันนี้เป็นไม้ไผ่ไม้ไผ่ญี่ปุ่นนะ ไม้ไผ่กอยโตะกอยโตะแท้นะครับนี่ <laughs> ขายไหมพี่ขายไหมนี่ ขายไหม
หายากอ่ะ
หายากไม่ขายเลยใช่ไหม
limited limited
unlimited แต่ถ้าไม่ขายต้องขโมยเอา
อันนี้ไม่ได้ขโมยนะไม่รู้ใครลืมไว้เลยหยิบมาได้แล้วตกลงของ
ประกาศตามหาเจ้าของ
ตามหาเจ้าของ
ครับผม ไม่เอาเลยเฮีย
อ๋อสีผมยังไม่ชอบนะพี่ชอบล่อเอาเหลือสีพื้น
จ้างแล้ว
อ๋อเหรอ
ครับผม
สีสีวินเทจ
โอ้ยบอกให้ซื้อสเตนเลสไซ
ไม่พี่ชอบสีนี้
เอาสองทีนี้ เพิ่งไปเปลี่ยนยางมานะยางยี่ห้ออะไรไม่รู้
ไม่มีโฆษณา
ไม่ไม่มีสปอนเซอร์
ไม่มีโฆษณาอยู่มีโฆษณาให้
ฉีดดากไปดื้อเสียกันนะ
เฮ้ย เรียกแสบดาบ เอาเนี่ยเราขึ้นนอกเลยมา
อันนี้ยันใช่ไหมยันไหม วันนี้ตอนนี้ยันไหม
ยันยันกระท่อม
<laughs>
ยันไปยันไป ฮะ ยันไป
เขาเรียกยันอะไรยัน
ยันจังตังไม่ออก
<laughs>
ยันอย่างเดียวไม่เคยออกตัง
ยันจังเลย
เออ
นี่มาเหรอ
เก่งนะ
เสียเก่งแล้วดำบ่
เก่งดำชิงดินด่วน
ดำชิงดินด่วน
เดี๋ยวมาล่างมึงเครียดแล้วมาล่างไอ้เพื่อนมึงขึ้นขวางลำเลย
เดี๋ยวเขายก
เฮ้ยเดี๋ยวทีเดียว ยกหัวบ่
อืม เขายกยังไม่เอา
ได้ขึ้นมองเก้าอ่ะ
ฟังคุณกระทะถลอกแล้ว
เราเบิดด่วน เอ้า
พ่นสีตัว
มันสลับล้อพี่ผิดนะเนี่ยจริงๆล้อนี่มันต้องอยู่ด้านขวา
เหรอ
เพราะกระทะนะมันอยู่ซ้าย
ไม่ได้บอกเขาดิ
ถูกไหมอะไรอะไรที่เรา อยู่ไม่ชุบอยู่ไม่ชุบอยู่
ขัดโครเมียมไหมเนี่ย ไอ้พี่
นะ
เริ่มมีรอยแล้ว
ใจเย็นๆ
เอาเนี่ยมันลงไหมรูปๆไป
ไอ้นี่น้ำยาฉีดล้างโครเมียม
เดือนเดือนนี้กี่เที่ยวแล้วพี่ ฮะ
เดือนนี้ยังไม่ได้สักเที่ยวเลยตกงาน
ขี้โม้อีกแล้ว โม้
ใครมี ใครมีตัด
ใครมียนยนมาหน่อยนะ ทีมงานไหนงานเยอะยนมาให้ทีมงานนี้วิ่งด้วยหน่อย
ทีมงานนี้งานน้อย งานน้อย
อ้าวพระฤาษีทำไมไม่มุดอ่ะ
โอ้ย
มุดเข้าไปสิ
ใจลำบาก
นี่มันไล่ตั้งแต่ข้างหน้านี่ออกก่อน มันจะ
ไปข้างหลังไปบ่ได้วะ
ไม่ได้มันไม่เสร็จมันไม่รู้จักที่เสร็จอืม
เก็บได้โอ้ มาโอนกันแล้วดิ แซ่บเลยดิ
ฉีดดากได้แสบดากในนี่แหละครับว่าแสบดาก
เป็นที่มาเขาว่าแซ่บ
อันนี้มันเป็นอะไรพี่มันมันร้องเนี่ยมันคืออะไร กืดกืดกืดอยู่ในเครื่องเนี่ย
ระบบเตือนภัย
มันตัดมันตัด
เนี่ยเราไม่ได้ฉีดมันร้องเอง มันตัดตัดอากาศ
ฤาษีอุนังถูเลย
นี่แหละของแท้อยู่ในป่าก็อย่างนี้แหละพระฤาษี
เอามังไดอีก
แคทซีไงก็ถูมาสิ
ไล่มาเลยกับพี่
นั่นน่ะ
ทำนะทำนะ
เอาเก้าอี้น้อยวะเก้าอี้น้อย
นั่นน่ะ
สาขาสั่ง
นี่เร็ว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 
เก้าอี้น้อยเอาอยู่
โอ้ล้างโซ่ด้วยโอ้โหสุดยอดอืม
งานละเอียด
แคทซี ล้างเป็นหน้าไปมันจะได้รู้ที่เสร็จ เห็นล้างวกไปวนมางงอีก
เหนือลงไต
<laughs> เออถูไปถูไปเป็นหน้าไปเออนั่นแหละ อะไรนะอยู่คอเนี่ยอย่างน้อยๆก็สี่ห้าแสน
ห้าแสน
ยังไม่ได้ก็
ไม่ได้เลย
<laughs> ยังไม่ได้ก็ไม่ได้เลย วันนี้เราพาทุกท่านมาชมพระฤาษีล้างรถ
ไม่กวาด
กว่าจะออกจากป่าได้ไม่ใช่ธรรมดานั่น
นี่ก็ไม่กวาดของแฮร์รี่พอตเตอร์มันนี่นี่
ฮะ ไม่กวาด
อยากดูอ่ะ
ไม่กวาดแฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่รับมาจากพ่อมดเอเวอร์ดอร์
อ่ะเห็นไหมมึงล้างไม่สะอาดเห็นไหมพี่เขาก็ไปเก็บอีกล้อเนี่ย
บ้าง
ถูมาถังน้ำมันถูมา
ถูไร
จุ่มหน่อยสิ เดี๋ยวเราตีฟองให้แป๊บนึงแป๊บแป๊บ อ้าว นี่ช่างยุทธดอกหมองโพ
ไม่ใช่ช่างยุทธจันโอชานะ
<laughs> มึงอย่าเล่นดิ มึงเล่นอะไรเนี่ย <laughs> นั่นแหละเห็นไหมล้างง่ายไหมทีนี้มีฟอง ฮะ
เออมันก็โอเคแหละ
โอเคไหม โอเคกว่าเดิมไหม
โอเคแปลว่าตกลง
<laughs> ช่วงนี้งานโอเค
งานโอเคตกลงหมดเลย
<laughs> น่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล้างง่ายไหมทีนี้
เดี๋ยวเลย
ก็บอกแล้วมันเป็นสูตรล้างรถมันต้องมีศิลปะ
ไม่อยู่ป่าบ่มีแฟบเนาะ
<laughs> ไม้กวาดไม้กวาดมาจากไหนนะ เนี่ยไม้กวาด
แฮร์รี่พอตเตอร์แล้ว
แฮร์รี่พอตเตอร์
รับมาจากพ่อมดเอวาดอร์
อุลนาย
คืออะไรว่าโตไม่ทัน
น่าเห็นไหมล้างง่ายไหม
ง่ายง่ายง่าย คืออะไร
โอ้ยกระถูเห็นมันเป็นตะคือก่อนนั่นเนี่ย ถูแห้งๆนั้นบ่เจ็บดอก
เอ๊ะก็แดดมันบ่ออกเนาะเฮ้ย
โอ้แดดบอก มันก็เลยยันไม่เต็มที่ใช่ไหม
บ่มีแดดนี่เป็นตะอยากตายแล้วมีจะยีหานอนแบบว่า ตอนแรกตอนแรกเขามีเมนูอย่างไรวะ
ต้มใบเก่าเลย <laughs> เมนู
พะโล้พะโล้หมู
ไข่ชะอม
เร็วที่เร็วที่ ล้างให้ด้วยนี่
ไข่มันเปียกไอ้
ฮะ
ไข่มันเปียก
ไข่ไข่เปียกแล้วเป็นคันเหรอมันคันใช่ไหม
ยืนบิดอยู่
มันเริ่มคัน
มันถือใจ
ไปทำที่
เห็นไหมมันมีฟองล้างง่ายไหมทีนี้ อ่าไหนล่ะเข้าท่าไหมล่ะเข้าท่าไหมล่ะ
เสียดายว่ามีแต่ควัน ข้างในก็ต้องล้างมือ
ล้าง
ฉีดไหมโอ้ละหอดปืนพุ่น
แกว่งดีป่ะไอ้บัน
แกสั่งปลากระพงไหม
ฮะ พี่ปั๊บพี่ปั๊บเลยเนาะ
เออ
เอ้ยแก้วเลยวะนี่
ตะกี้มันฝืดทางไหนบอกใครแกง
แรกแรกๆมันฝืดเนาะ อ่ะถูถูถูพลือสีถู โอ้ยผสมน้ำผสมกินแต่ผู้เดียว นี่พี่
สื่อเพื่อนให้วันละ
พี่ข้างนี้
ครับผม อ่า
เนี่ย เห็นไหม ฟองน้ำมันมันลงมันลง
อ่านะพี่ครับ
<laughs>
ลูกน้องไม่ใส มัน ไม่เขาไม่เอาคนยกเลยพี่ เท่าเท่าคนยก
อีหยังอีกวะ
โอเคนะตามที่ว่า
โอเคแปลว่า
เอาคนยกว่าไปอยู่ เออนั่นละ
ตกลง <laughs>
นี่นี่นี่โต๊ะเลย ต้องดึงอีกหน่อยเนี่ย
เบี้ยวพี่
เบี้ยวอีกนิดนึง
ไปถอยชนมา
ต้องไปถอยกอไป
อย่าว่าถอยชนมันบ่มีไม่เขาชนมาถอย
นี่ เขาเขาถอยมาชนเรา
ถอยมาชนเราแล้วทีนี้ดึงถึงเลยแล้วมันถอยชนโอ้ยเสีย
ไม่ใช่ไปถอยไปถอยชนอะไรกองอะไรนะ กองกระสอบ เอ้าทำไมให้ลูกพี่มุดอ่ะ ฮะ
มีสายมุด
เราเราถือฟองน้ำดิ
โอ้ <laughs> เพราะน้ำล้างไงดิ เข้าทุกซอกทุกมุม
อันนี้น้ำเด้อพูดเลยมองหลังรอนี่เซนซี่ เปิดเด้เซนซี่เนี่ย นี่ไปรูปเส้นหลวกลวดข้างนอกเด้
ตัวไหน
ว่านี่ข้างในมองข้างล้อไง
อืม
น้ำฉีดก่อนสิ
ไอ้อยู่มือนี่บ่ฮ้อนปานใด
โอ้ยอากาศดีอากาศดี นี่ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ในซุ้มหกล้อยโสธรเรา เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ